พอผู้หญิงมีแรงดึงดูดทางเพศที่สูง ผู้ชายก็ต้องการใช่ไหมในระดับจิตใต้สำนึกต้องการเสพไอ้ตัว feminine ของผู้หญิงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าภรรยาที่บ้านไม่มี feminine ให้เสพหรือ feminine นั้นน่ะ feminine ผมติ๊ต่างว่าเหมือนน้ำโอเอซิสเลยนะเพราะฉะนั้นผู้หญิงคนไหนที่มีความเป็น toxic ซึมเศร้า panic ขี้บ่นคิดลบมันเหมือนกับน้ำโอเอซิสของเขาเนี่ยไม่ใสกิ้งหรือเหือดแห้งซึ่งส่งผลทำให้ผู้ชายไม่สามารถมาเสพตัวนี้ได้ก็เลยไปหาข้างนอกเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ดูแลตัวเองไม่ดูแลหุ่นให้ดีไม่สนใจตัวเอง feminine เราตก feminine ตกเพราะนั้นผู้ชายถ้าสังเกตว่าผู้หญิงคนไหนสังกะตายไม่ดูแลตัวเองโฟกัสแต่ลูกทำแต่งานก็จะถูกผู้ชายนอกใจเพราะนั้นการนอกใจมันก็คือการเข้าไปเสพ feminine ของคนอื่นเท่านั้นเลยเราจึงเห็นว่าการนอกใจมันจะเริ่มตอนอายุ 45 ขึ้นไปเพราะช่วงนั้น feminine ตกนะ feminine มันสามารถดึงได้ถึงอายุ 50 ถ้าดูแลดีๆนะแต่ผู้ชายเนี่ย masculine เนี่ยมันยังไปได้เรื่อยๆนะครับให้รู้ไว้เลยว่าถ้าเราไม่ดูแล feminine ของเราให้ดีให้มันอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ชายจะไปเสพที่อื่นเพราะว่านึกภาพว่าเขากระหายน้ำแล้วเขาจะไปดื่มที่ไหนอะซึ่งถ้าเขาไม่ดื่มน้ำตรงนี้เขาก็ไปดื่มแอลกอฮอล์บ้างยาเสพติดบ้างซึมเศร้าบ้างพนันบ้างพวกเนี้ยกำลังให้ feminine เขาทั้งหมดเลยให้ความตื่นเต้นในชีวิตความหลากหลายความตื่นเต้นนะเพราะนั้นผู้หญิงจึงชอบแต่งตัวสีจัดจ้านผู้หญิงจึง mix and match เสื้ออะไรแบบเนี้ยทำตัวสดใสอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าต้องการดึงดูดเพศชายนะให้มาดูแลด้วยดีด้วยผสมพันธุ์ด้วยหรืออะไรก็ตามนะ